สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ On the way จะพาทุกท่านมารู้จักกับประเพณีบุญข้าวสาก ที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต โดยจะทำพิธีกรรมในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ ของทุกปี ซึ่งบุญข้าวสากนี้เป็นงานสำคัญของชาวไทยภาคอีสาน เดือนกันยายนนับเป็นเดือนสำคัญสำหรับการไหว้และการเคารพบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนใหญ่เรามักจะคุ้นหูแค่วันศาสตร์จีนของชาวไทยเชื้อสายจีนเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน ชาวไทยตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศก็มีประเพณีศาสตร์ไทย เพื่อทำบุญและไหว้บรรพบุรุษไม่ต่างกัน โดยในแต่ละภูมิภาคของไทยนั้นก็จะเรียกการทำบุญวันศาสตร์ไทยแตกต่างกันไป ได้แก่ คนภาคกลางเรียกว่า เป็นบุญข้าวสาก คนไทยภาคเหนือเรียกว่า วันทำบุญสลากภัตร ชาวเชียงใหม่เรียกว่า บุญสิบสองเป็ง พี่น้องชาวใต้เรียกว่า บุญชิงเปรต อีสานเรียกว่า บุญข้าวสาก แม้จะมีชื่อเรียกต่างกันออกไป แต่จุดประสงค์หลักก็คือการทำบุญที่จัดขึ้นเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว และเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับสัตว์นรกหรือเปรต โดยตามประเพณีจะทำพิธีกรรมในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนสิบ บุญข้าวสากนับเป็นประเพณีที่ไม่ค่อยพูดถึงมากนัก เมื่อเปรียบเทียบกับภาคอื่นๆ อย่างเช่น ประเพณีชิงเปรตของชาวภาคใต้ หรืองานบุญสลากภัตรของชาวภาคเหนือ วันนี้ On the way จึงพาไปทำความรู้จักกับบุญข้าวสาก ว่ามีตำนานและความน่าสนใจอย่างไรบ้าง ตำนานบุญข้าวสาก บุญข้าวสากนั้นมีเรื่องเล่าไว้ในธรรมบทว่า มีบุตรชายกระดุมพี หรือคนมั่งมีผู้หนึ่ง เมื่อพ่อสิ้นชีวิตแล้ว แม่ได้หาผู้หญิงมีอายุและตระกูลเสมอกันมาเป็นภรรยา แต่อยู่ด้วยกันหลายปี ไม่มีบุตร แม่จึงหาหญิงอื่นมาให้เป็นภรรยาอีก ต่อมาเมียน้อยมีลูก เมียหลวงคิดอิจฉา จึงคิดฆ่าทั้งลูกและเมียน้อยเสีย ฝ่ายเมียน้อยเมื่อก่อนจะตาย ก็คิดอาฆาตเมียหลวงไว้ ชาติต่อมาฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นแมว อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นไก่ แมวจึงกินไก่และไข่ ชาติต่อมาฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นเสือ อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นกวาง เสือจึงกินกวางและลูก ชาติสุดท้ายฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นคน อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นยักษินี พอฝ่ายคนแต่งงานคลอดลูก นางยักษินีจองเวร ได้ตามไปกินลูกถึงสองครั้ง ต่อมามีครรภ์ที่สาม นางได้หนีไปอยู่กับพ่อแม่ของตน พร้อมกับสามี เมื่อคลอดลูกเห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงพร้อมด้วยสามี และลูกกลับบ้าน พอดีนางยักษินีมาพบเข้า นางยักษินีจึงไล่นาง และสามีและลูก นางจึงพาลูกหนีพร้อมกับสามีไปยังเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพอดีพระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงธรรมเทศนาอยู่ นางและสามีจึงนำลูกน้อยไปถวายขอชีวิตไว้ นางยักษ์จะตามเข้าไปในเชตวันมหาวิหารไม่ได้ เพราะถูกเทวดากางกั้นไว้ พระพุทธเจ้าจึงโปรดให้พระอานนท์ไปเรียกนางยักษ์เข้ามาฟังธรรมเทศนา พระองค์ทรงสั่งสอนไม่ให้พยาบาทจองเวรกัน แล้วจึงโปรดให้นางยักษ์ไปอยู่ตามหัวไร่ปลายนา นางยักษ์ตนนี้มีความรู้เกณฑ์เกี่ยวกับฝนและน้ำ โดยจะแจ้งให้ชาวเมืองได้ทราบ ชาวเมืองให้ความนับถือมาก จึงได้นำอาหารไปส่งนางยักษ์อย่างบริบูรณ์สม่ำเสมอ นางยักษ์จึงได้นำเอาอาหารเหล่านั้นไปถวายเป็นสลากภัตแด่พระภิกษุสงฆ์วันละแปดที่เป็นประจำ ชาวอีสานจึงถือเอาการถวายสลากภัตหรือบุญข้าวสากนี้เป็นประเพณีสืบต่อกันมา และเมื่อถึงวันทำบุญข้าวสาก นอกจากนำข้าวสากไปถวายพระภิกษุแล้ว และวางไว้บริเวณวัด เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว ชาวบ้านจะเอาอาหารไปเลี้ยงนางยักษ์ หรือผีเสื้อนา ในบริเวณนาของตน เปลี่ยนเรียกนางยักษ์ว่าตาแฮก พิธีทำบุญข้าวสาก ก่อนจะถึงวันที่จะต้องทำบุญข้าวสาก ชาวบ้านจะเตรียมอาหารชนิดต่างๆ ห่อด้วยใบตองไว้แต่เช้ามืด ข้าวสากจะห่อด้วยใบตองกล้วยกลัดหัว กลัดท้าย มีรูปคล้ายกลีบข้าวต้ม แต่ไม่พับสั้น ต้องเย็บติดกันเป็นคู่ ห่อที่หนึ่ง คือ หมาก พลู และบุหรี่ ห่อที่สอง คือ อาหารคาวหวาน อย่างละเล็กอย่างละน้อย ประกอบด้วย หนึ่ง ข้าวเหนียว เนื้อปลา เนื้อไก่ หมู และใส่ลงไปอย่างละเล็กละน้อยถือเป็นอาหารคาว สอง กล้วย น้อยหน่า ฝรั่ง แตงโม สับปะรด ฟักทอง แล้วแต่จะเลือกใส่ เป็นอาหารหวาน วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ ตอนเช้าจะนำภัตตาหารไปถวายพระภิกษุสามเณรครั้งหนึ่งก่อน พอถึงเวลา เก้าถึงสิบ โมงเช้า พระสงฆ์จะตีกองโฮม หรือกองรวม ญาติโยมจะนำอาหารที่เตรียมไว้มาถวายพระสงฆ์ โดยการถวายจะใช้วิธีจับสลาก เมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้ว ผู้ที่เป็นหัวหน้าจะกล่าวนำคำถวายสลากภัต ญาติโยมว่าตามจบแล้ว นำไปให้พระเณรจับสลาก พระเณรจับได้สลากของใคร ผู้เป็นเจ้าของพาข้าว สำรับพาข้าว และเครื่องปัจจัยไทยทาน ก็นำไปประเคนให้กับพระรูปนั้นๆ จากนั้นพระเณรจะฉันเพลให้พรญาติโยม จะพากันรับพรแล้ว กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว เสร็จจากนี้แล้ว ชาวบ้านยังนำห่อข้าวสากไปวางไว้ตามบริเวณวัด พร้อมจุดเทียนและบอกกล่าวให้ญาติมิตร ผู้ล่วงลับไปแล้ว มารับเอาอาหารและผลบุญที่อุทิศให้ นอกจากนี้ ชาวบ้านจะนำอาหารไปเลี้ยงตาแฮก ณ ที่นาของตนด้วย เป็นอันเสร็จพิธีทำบุญข้าวสาก บุญข้าวสากจะเป็นประเพณีที่เรียบง่าย ไม่หวือหวา และไม่มีการละเล่นแสงสีเสียง ดึงดูดนักท่องเที่ยวมากนัก แต่ถึงอย่างนั้น ประเพณีนี้ก็เต็มไปด้วยสายสัมพันธ์ในครอบครัวอย่างเต็มเปี่ยม ความเป็นมาของสลากภัตตทาน ในสมัยหนึ่ง พุทธองค์ได้เสด็จไปกรุงพาราณสี ในคราวนี้บุรุษเข็ญใจ พาภรรยาประกอบอาชีพตัดฟืนขายเป็นนิจเสมอมา เขาเป็นคนเลื่อมใสพระพุทธศาสนายิ่งนัก วันหนึ่ง เขาได้ปรึกษากับภรรยาว่า เรายากจนในปัจจุบันนี้ เพราะไม่เคยทำบุญให้ทาน รักษาศีล แต่ละบรรพกาลเลย ดังนั้นจึงควรที่เราจักได้ทำบุญกุศล อันจักเป็นที่พึ่งของตนในสัมปรายภพ และชาติหน้า ภรรยาได้ฟังดังนี้แล้วก็พลอยเห็นดีด้วย ในวันหนึ่ง เขาทั้งสองได้พากันเข้าป่าเก็บผัก หักฟืนมาขาย ได้ทรัพย์สินแล้วได้นำไปจ่ายเป็นค่าหม้อข้าวหนึ่งใบ หม้อแกงหนึ่งใบ อ้อยสี่ลำ กล้วยสี่ลูก นำมาจัดแจงลงในสำรับเรียบร้อย แล้วนำออกไปยังวัด เพื่อถวายเป็นสลากภัตตทาน พร้อมอุบาสกอุบาสิกาเหล่าอื่น สามีภรรยาจับสลากถูกพระภิกษุรูปหนึ่ง แล้วมีใจยินดี จึงน้อมภัตตาหารของตนเข้าไปถวาย เสร็จแล้วได้หลั่งน้ำทักษิโนทกให้ตกลงเหนือแผ่นปฐพีแล้วตั้งความปรารถนาว่า ด้วยผลทานทั้งนี้ ข้าพเจ้าเกิดในปรภพใดๆ ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจไร้ทรัพย์เหมือนดั่งในชาตินี้ โปรดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งสองเลย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งสองเป็นผู้มั่งคั่ง สมบูรณ์เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติและฤทธิเดชมาก ในปรภพภายภาคหน้าโน้นเถิด ครั้นสองสามีภรรยานั้นอยู่พอสมควรแก่อายุขัยแล้ว ก็ดับชีพวายชนไป ตามสภาพของสังขาร ด้วยอานิสงส์แห่งสลากภัตตทาน จึงได้ไปเกิดเป็นเทพบุตร เทพธิดา ในดาวดึงส์สวรรค์ เสวยสมบัติทิพย์อยู่ในวิมานทองอันผุดผ่อง โสภาตระการตายิ่งนัก พร้อมพรั่งไปด้วยแสนสุรางนางเทพ อัปสรห้อมล้อมเป็นบริวาร มีนามบรรหารว่า สลากภัตตเทพบุตรเทพธิดา ครั้นจุติเลื่อนจากสวรรค์แล้ว ก็ได้ลงมาเกิดเป็นกษัตริย์ในเมืองพาราณสี มีพระนามว่าพระเจ้าสัทธาดิต เสวยราชสมบัติอยู่ แปดหมื่นสี่พัน ปี ครั้นเบื่อหน่ายจึงเสด็จออกบรรพชา ครั้นสูญชีพวายชนลงแล้ว ก็ได้ไปเกิดในพรหมโลก และต่อมาก็ได้มาอุบัติเป็นพระตถาคตของเรานั่นเอง นี่คืออานิสงส์แห่งการถวายสลากภัต นับว่ายิ่งใหญ่ไพศาลยิ่งนัก สามารถอำนวยสุขสวัสดิ์แก่ผู้บำเพ็ญทั้งชาติมนุษย์และสวรรค์ ในที่สุดถึงความเป็นพระพุทธเจ้าได้ สาธุ สาธุ สาธุ